มาบูไฮ อยู่กับอิงฟ้าพาแตกมิสPG กลับมาเจอกับอิงฟ้าคนดีคนเดิมของทุกคนอีกเช่นเคย มาวันนี้พามาโซโล่สาวถ้ำเกมที่ใครๆก็บอกว่าแตกดี อ้าวแตกจริงทุกคน มาลอง bet 50 บาททุน 1,000 ให้เพื่อนดูว่า มันจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า พี่อิงฟ้าโมเปล่า น้ำลายเปล่า สูเบิงเบิง ของจริง ลุยยาวๆเด้อ อย่าแผ่วเด้อโมไว้เยอะ <laughs> แม้ทุกคน พี่ฟ้าไม่ได้เล่น ไปเรื่อยๆนะ เขามีเทคนิค คืออ่ะ ติดตามโหลดติดตาม มาได้สวยนะ ถึงตอนนี้ถือว่ามาได้สวย มาได้สวยเลย ป๊า คูณ7ไหม คูณ6บวกมา435 บาทป๊าดสู เบ็ดไม้ละ50อีหลีตีดิ ป๊าด แตกนะเรื่อยๆเลยนะแบบเนี้ย นะ สาวทำของจริงวันนี้เป็นวันของเขาเลยทุกคน เจมา อีกสักรอบสิ อู้มา อุ้ย scatter เดินถ้ำเนี่ยคือแบบ ไม่หลงอ่ะ เพราะว่าถ้ำแตกค่ะมีทางออก สู บวกมาแล้ว43 บาทจากทุนเดิม <laughs> ใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆนะ เคล็ดลับของพี่อิงฟ้าอย่างหนึ่งนะบวกมาแล้ว500อู้ อย่างที่บอกเคล็ดลับเลยของอิงฟ้าคือทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง scatter มาไหมดู อู้ขอตัวหนึ่งก็ไม่ได้เนาะคนอยากได้ free spin อู้สาว มาลุ้นกันต่อไปเคล็ดลับอย่างที่บอกไปนะจ๊ะทุกคนจะต้องใจเย็นๆตั้งเป้าหมายไว้นะวันนี้คุณตั้งเป้าหมายไว้หรือยัง ทุน 1,000 เป้าหมายวันนี้บวก 5,000 วู้สู บวก 2,000 ก็เลิศแล้วอุ้ยสาว มาลุ้นกันต่อบวกมาแล้ว433 บาทจ้าสาว ไปค่ะ เพิ่ม bet นะทุกคน ป๊าดมาอยู่ มาอยู่ มาอยู่ คูณ4นะ แตก4รอบติดเดนี่ ไปต่อสาว scatter มาไหม ขอแค่ตัวเดียว ขอแค่ตัวเดียว Free spin เริ่มเลย มาทุกคน โชคดีมากเลยนะ เฮ้ย เราได้ free spin น่ะ โดยไม่ได้ซื้อ feature ไป มาคูณ4แล้วทุกคน มาเลยจ้า สวยพี่สวย สวย แตกสะบัดเลย รวยแง่แง่เลย <laughs> คูณ14แล้ว ขอแบบ ขอแตกกระจายได้ปะขอ feel แบบแตกกระจายเนี่ยอีก2รอบสุดท้ายเนี่ยได้ไหม ได้บอ ป้า พระเจ้า OMG ทุกคน super mega อิงฟ้าพาแตก10,000จ้า คือ signature ได้ดิ <laughs> สูเป้าหมาย บวก 2,000 บวก 2,000 ก็ทอแล้ว แต่นี่คือเป้าหมายคือเกินคาดทุกคน นอกเหนือจากนี้ก็คือ bet กำไรแล้วอะ ก็คือชิลๆปล่อยใจสนุกๆเลยนะ จังหวะเนี้ย คือ ทุกคน บอกแล้วนะ การเล่นเกมเนี่ย ไม่ว่าจะเกมอะไรก็ตามนะ ทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง ใจเย็นๆ ค่อยๆ แล้วทุกอย่างนะ จะแตกดั่งใจเราจ้า อ่ะ เอาเป็นว่าใครที่เดินทางมาจนถึงท้ายคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อิงฟ้าพาแตกด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือ bet หนุกๆนะทุกคน พอมันไม่ขึ้นก็ปรับนะ ถือว่าเป็นเทคนิค สำคัญที่ไม่อยากให้พลาด มีปรับ bet เพิ่ม มีลด bet นะจ๊ะในการ bet ในแต่ละครั้งนะ ห้ามลืม จดจดจด และนำอะไร จดจดจดนะจ๊ะ แล้วมาดูความสนุก กับอิงฟ้าได้อีกเช่นเคย เดี๋ยวขอตัว ไปสนุกต่อ มัวแต่พูด มัวแต่เมาส์สูไม่มีสมาธิแล้วเนี่ยบวก 12,000 เท่าเดิมได้ยังไงขอไปเพิ่มกำไรก่อนนะจ๊ะ ไป bye bye